สวัสดีครับผมแฮ วันนี้พามาจอบบ่อนว่านแหตามคลองครับผม ว่าตอนเสาร์บ่อนดีอยู่ครับ แต่ตอนนี้สวยแล้วบ่ฮู้ว่าบ่อนหรือบ่บ่อน ไปจอบเบิ่งครับผมบาดสิมานหรือบ่มานแฮ่ๆอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานนานากระดะนำครับผม ไปลุยกันเลยนะจัวจัว หล่นเบิงแหเน่ครับผม หมดแล้ว ไอ้ยา
เปลี่ยนเลย
ฮะ
เปลี่ยนเลย
มันเตือน
อืม
โอ้
ผมจะนับเลย
แหนี่บ่อนใหญ่ครับผม ว่าวานไม่ทันนะฮะ
กิโลนั่น
หล่นเบิงครับ เพื่อห้าวมาติดนะฮะ
ผมตู้ทอง
จะเป็นของเรายังไงก็เป็นของเรา งมหาว่าพอครับผม มักไว้โดนแล้ว มันจะมีสักตัวให้บ้างไหม อากาศร้อนครับผม ร้อนมากเลยนะฮะ มีอุอะบ้างไหม
อื
ฮือ
ม
ปลาดงปลาดุกปลาไรก็ไม่มีนะฮะมีแต่ปลาไม้ โอ้ธรรมดาที่ไหน
ผมคล้าง
ไรมันลื่นฮะ <laughs> ทำเป็นลื่น
ตู
อี เตือนยังไม่ได้ทำอะไรเลยตุรแล้ว
อืม
<laughs> จะเอาอะไรไว้เท
ตู
เฮ้ ไอ้ยะ
นี่เห็นไหมกำปูนแล้ว
ไอ้ยะกระปูนอะไร
กำปูนสนัง
<laughs> กระปูนชนะบอกอู้เหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs>
ตู
เฮ้ ลุ้นกันนะฮะว่าไอ้ตุรตุรนี่มันตุรอะไร กระปูนผัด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 เต็มแหเลย
สงสัยจะอ่าไอ้เมเชอร์
<laughs> สงสัยจะไม่ชื่อบ่โอ้สงสัยจะเป็นกิ่งไม้
เออ อืม กิ่งไหมอีลี
อะไรดังเนี่ย
เมเชอร์อีหลี
ไม่ชื่ออีลิ
ตู นี่เห็นไหม
ไอ้ยา
นี่สมิกสมิก
<laughs> ปลาเมฆ <laughs> โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
โอ้นี่กำปูนไอ้กระใบ
<laughs> กระปูไอ้กระเบยโอ้ขี้ควายนะฮะ
เออ โอ้
โอ
โอ้ยฉีด้มา
ให้หวานเอาปลาหวานเอาแต่ขี้ควาย โอ้ละเหนื่อยใจเหลือเกิน
ขึ้นตรงไหน
<laughs> ขึ้นตรงไหนบ่โอ้สงสัยจะได้เอาแมคโครมาให้ขึ้นแล้ว โอ้เหนื่อย้ใจเหลือเกิน
โอ
<laughs> ตาฤาษีหาที่ขึ้นไม่เจอแล้วนะฮะ
มันเหลือเกิน
โอ้มันเหลือเกินบ่
ดูสิมันหลื่น
<laughs> มันลื่น โอ้ถึกฝนเปะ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 เมื่อตอนกลางคืนด้วยหลืน เหนื่อยใจเหลือเกิน
เพราะว่าข้างบนมันไม่ลื่นดอก มันมาลื่นอะข้างล่าง
โอ้มันลื่นอะข้างล่าง โอ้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 
ยอ ยอ
เอ้ยโอ้ <laughs> ยี่ลงไปคืนทำไมโอ้ให้ขึ้นมายังจะลงไปคืนอีก อู้เหนื่อยใจเหลือเกิน เออ ยี่ขึ้นหลังอื้อ เอ๊
ทรมานเหลือเกิน
ขึ้นให้ดีๆเหมือนชาวบ้านเขาน้อย เออ ขึ้นได้แล้ว โอ้ ว่าแต่มนุษย์ธรรมดาตัวนี้ มีแต่เมฆเลยไหม โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs> นึกว่าดู ได้ปลาเมฆกับปลาขี้ควาย
อืม
โอ้ยี่อื้อท่ะ
โอ้ โอ้
<laughs> ยี่ทำเป็นเหนื่อย
โอ้ยเหนื่อยอย่างงี้ไม่ครับดอก
โอ้เหนื่อยอย่างงี้ไหมครับบอกอื้อบอกอู้
อืม มันหอบ เลยครับไม่ทัน
<laughs> อู้เหนื่อยใจเหลือเกิน
อืม
หลุนเบิงแฮนี่ครับผมแฮ หวานครอบเปะข้างนะฮะ ขอบปลาหยาครับผม ว่าจะมานหรือไม่มานนี่ ปลาไม่ได้บอลล็อก ปลาบอบอลเลยครับมือนี้ ต้องทำหา <laughs> เทโรนะฮะ ไม่แน่เพื่อมันจะโดนไอ้อู้ใหญ่อู้ใหญ่ ไม่ตัวให้บ้างไหม มาแต่เช้าครับผม และกำลังได้ปลาดุกคนละตัว ไม่เจออะไรเลย เดี๋ยวลองหาเบิ้งครับผม เพื่อมันจะติดมาเพื่อจะมานมั่ง เหนื่อยใจเหลือเกินนะฮะ ตอนเสาร์บอลดีครับผมปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับ สวยๆมาหายมิดเลยนะฮะ อะไรเจออะไรบ้างไหมฮะ เจอแต่หญ้าหวายนะฮะ
โอ้ตรงนี้
เงียบกริบเหมือนเดิมธรรมดาที่ไหน อืม ยี่ปลากระไรอะไรกระตุยปรูดขนาดนั้น โอ้ยจะเราเอาปลาข้าว ไม่เอาปลากระ โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
เอ๊ะบ้อง นี่เลยบ้านประโยชน์เลย
อ๋อเอาให้มันอูอาอูอาเลย โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน โอ้เดินอะไรไกลสามสี่กิโลเท ไปแล้วครับตาฤาษีไปแล้ว จวดอือหือเต็มบ่อเลยนะฮะ บ่อน้อย อีมีแฮแอบอยู่ตรงนั้นอีก โอ้ว่าแต่ธรรมดาตัวนี้ โอ้วานติดกันคนละค้างเลย เหนื่อยใจเหลือเกิน มาหลุนเบิงแฮนี่ครับ
เห็นปลาข้าวมันขึ้นหลายตัวอยู่
โอ้ปลาข้าวมันขึ้นหลายตัว
เออก็เลยวานเอา
อืมเลยวานเอาปลาข้าว โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่
เอ๊ะมันนี่นุ้ยตะบัด
ทำเป็นฮือเหนื่อย อีแค่ลื่นตกน้ำครั้งเดียวทำเป็นเหนื่อยโอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน อะไรตุร
เฮ้ยสงัดกรีบันเฮารัวนะ
โอ้เฮารัวไตร
เออ
วิธีการเรียกหาปลาเขาว่าตุรนะฮะ โอ้ถ้าเบิ่งครับว่าจะมีให้สักตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวบ้างไหม <laughs> ไม่เอาน้อยหรอกเอาเยอะๆนี่แมวที่บ้านเยอะ ตุร ปลาขี้ควาย <laughs> เต็มแห่อาญะเลย อู้ละเหนื่อยใจเหลือเกิน อุ้ยจะนับแล้วบ่ โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่ โอ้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 
เฮ้ยลื่น เตะบ่วะ
แบะ แค่ฮือเฉยๆมาฮะ นี่ มีอะไรกระตักกระตึกกระตุกกระตะบ้างไหม หรือว่ามีแต่สมอดึงไว้ ยี่ไรฮือ
เหมาเต็ม
สมเอาเต็มเลยวะ โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
ตู
ยี่ตุรชา ปลาไรดังตุร ปลาไร ปลาไร ปลาไร
นี่
เฮ้ย
นี่ธรรมดาที่ไหน
อีธรรมดาที่ไหนกีตาหีปลายา <laughs> อู้เดือยใจเหลือเกินปลายากับปลาสเมาอู้ธรรมดาที่ไหน <laughs> นู่น ไปปลดให้ไกลๆ <laughs> โอ้ เดินขึ้นฟังกันเหนื่อยแล้ว หีดังตะอื้อหีท่า <laughs> นู่นเบรกไปโรคจำนำไปหีเดินเหมือนนักเลง <laughs> พูดเหนื่อยใจเหลือเกิน
โอ้ย
เคยเจ้ เฮ้ บ่ได้ครับผม ยังไม่มาเลยนะฮะ ธรรมดาที่ไหนนี่ เดี๋ยวจะมือนี้เงียบครับผมป่าบ่ค่อยบ่อน อากาศร้อนๆพอจะมาเล่นน้ำอยู่ครับผม ครับผมเฮ้ ป่าบ่ค่อยบ่อนครับมื้อนี้ จะมา เล่นน้ำอยู่ห้วยครับผม จังไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานอะนากะดะนำครับผมบ่มานนะฮะ อากาศร้อนแห้ง จังไรให้จะได้ออกจากบ้านครับหมานบ่หมานก็จังว่ากันเทียนึงครับผมเฮ้เฮ้ร้อนเหลือเกินนะฮะ เฮ้ตาฤาษียิ้มเสียมเลยนะฮะอยู่อยู่นู่น <laughs> อู้เหนื่อยใจเหลือเกิน โอ้ธรรมดาที่ไหนสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะฮะบ๊ายบาย